สวัสดียามเช้าจ้า มื้อนี้เฮาสิไปตามหาว่าวเฮาเด้อค่ะทุกคน มัดไว้แล้วมันหลุด แต่ว่ามันมาค้าง อีหยังเกาะ ไอ้ปมมันนั่น มันมาค้างอยู่ในต้นนี่ ต้นสะแบง ต้นวัดมัดไว้พุ้นนะคะทุกคน นี่มัดไว้พุ้น มันหลุดตอนมันมาอยู่นี่เนาะ เฮาก็สิตามไป ก็ยังงงว่าจะเอาลงได้จังได๋พุ้น เห็นแต่เส้นเชือกเพิ่นน่ะ ดำๆ น่ะ พาดไปนี่นะคะทุกคน อู้ ลงไปพุ้นเลย นี่ ก็ยังว่าสิไปดึงลงได้จังได๋ อีหยังแบบซี้นะ ทุกคนไปเบิ่งกันนะคะ พู้น น่าจะอยู่ประมาณพุ้นละ ไกลแฮง
จอดได้เลยนี่
มันก้าวขาดบ่นี่ โอ้ย นี่ค่ะทุกคน เส้นเชือกเพิ่น พุ้น ค้างอยู่ในต้นไม้พุ้น นี่เราก็จะเดินไปดูนะคะ เดินเดินนำไปเรื่อยๆ เราไม่รู้ว่าเขาจะอยู่ตรงไหน หรือว่าควายจะเหยียบอีกหรือเปล่า เพราะว่ามันจะผูกควายไว้แถวพุ้น ตอนนี้นะมัน 6 โมง บ่ฮู้จักโมงแล้ว แต่ว่าเช้าแฮง ภารกิจมาตามหาว่าวนี่จ้ะ เดินไปเรื่อยๆ เลยจ้ะ อยู่ท่ง อยู่ท่ง โอ้ย เฮาก็ย่างไปเรื่อยๆ นะคะนี่ รีบไปเดี๋ยวควายเหยียบนะจ๊ะ พุ้นค่ะ ทางพุ้นหน่วยตามหา เพิ่นก็ขี่มอเตอร์ไซค์นะคะทุกคน พุ้น ขี่มอเตอร์ไซค์นี่หน่วยตามหากันย่างค่ะ สาวเชือกไปเลย เชือกมันลงอยู่บนนี้นะคะนี่ ทุกคนเบิ่งฝูงควายที่เคยเหยียบ <laughs> นะคะ จะอยู่ประมาณนี้นะ อันนั้นก็เป็นหมานะคะ นำว่าว หมากับนำว่าวคือกัน นี่ เชือกเขาสิอยู่รัศมีนี่นะคะทุกคน เดี๋ยวต้องเบิ่งว่าว่าวเพิ่นค้างต้นไม้บ่หรืออยู่แบบใด นี่ หือ กะซ่าง บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง ไปหั่นละ เดี๋ยวเฮากะอันนั้นคือเก่า เนี่ยค่ะ บ่ฮู้ว่าสิข้ามฮ่องไปพุ้นบ่ เพราะว่าเชือกมันเจ็ดปอยค่ะทุกคน เชือกมันเจ็ดปอย แต่ว่าตามจริงอะอยู่ต้นนั้นเนาะ มันมาติดต้นนั้น แต่ว่าขยับไปอีก เพราะว่าส่วนมากบ่เคยให้มันลง ให้ลงแล้วก็แบบเฮาค่อยม้วนเชือกนะคะ มีแต่ว่าดึงลงเอง วันนี้เราก็มาตามหาว่าว น่าจะข้ามฮ่องค่ะ ต้นนี้จะเป็นฮ่อง อุ้ยนี่ ค้างเทิงต้นไม้เห็นไหมพี่ ผ่าต้นไม้ไปเลย นี่ไง ผ่าต้นไม้ไปนี่ พุ้นค่ะ น่าจะถึงตรงพุ้นนะคะ เดี๋ยวเขาไปเบิ่งเด้อ ทุกคน เห่าขาลายได้ตกแล้วนี่ เห็นแต่อหย่างนี้ เห็นแต่เชือก ตกฮ่องบ่ เปียกบ่ อ๋อ มันข้ามฮ่อง เห่าขาลายข้ามฮ่องค่ะทุกคน มันหลุด เพิ่นก็งงว่าเพิ่นก็คือมัดดีอยู่เสียนะ หรือว่ามัดอันนี้คือมันคือกระดุดมา ทุกคนเบิ่งจากนี่เด้อ พุ้น พุ้น เฮือนเฮาอยู่ทางพุ้น บ่ฮู้ว่าจักเมตร แต่ไกลแฮงอยู่ ย่างมาพุ้น เฮ้ย เห่าขาลายค่ะ เห่าขาลาย มาตามหาเห่าขาลายนะคะ เห่าขาลายขาดหลุดมา ตอนแรกหลุดจากหม่องมัดค่ะ แต่ว่าดีอยู่ที่แบบว่า เขามาค้างอยู่หม่องไอ้ต้นไม้นะคะทุกคน นี่ใช่ล่ะ เอา ฮะ เพิ่นใส่ มันใส่ไฟช็อตไว้เหรอ นี่เขาข้ามฮ่องไปพุ้นเลย นี่ค่ะ เขาก็ไต่ปีนขึ้นมาเด้อค่ะทุกคน เพิ่นตกฟากฮ่องไปพุ้น เขาก็ปีนขึ้นมา ใส่ละเสือกอยู่ทางไหน เสือกอะไรจะ เขาว่าข้ามฮ่องไป มันตกข้ามฮ่องไปทางพุ้น นี่ เราก็จะไปตามหา ดีที่มันบ่ตกใส่น้ำนี่ทุกคน ถ้าตกใส่น้ำนี่ก็แย่เลย มันก็เปียกอะเนาะ นี่ค่ะ เราก็จะไปตามหาพุ้น ย่างไปแต่พุ้น ไกลมาก เมื่อย เอา เขาต้องย่างไปพุ้นบ่ อยู่บันไดบ่นี่ เห็นแล้วบ่ เขาขึ้นลัดอีหยังเราไปนี่ นี่ เขาก็จะข้ามมาพี้เด้อทุกคน ว้าว นี่ค่ะ เขาก็สิลัดป่าลัดดงไป ก็ไปสไลเดอร์ลงไปเลยทุกคน โอ้ ว้าว เดินต่อ โอ้ย เมื่อย อุ้ย ขนอีหยังเลย ขนนก ไป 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 นี่ตอนลีลีตอนผ้าขาด อุ้ย มีคนกะปูมาแถวนี้ หาคนกะปู
นี่แถวนี้ต้องมี
บางคนมาอยู่หน้าบ่มีเลย ใช่ละ โอ้ย เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวไปหอดไกลๆก่อน เดี๋ยวไปเท้าเสือกก่อน มันสิไกลโพด โอ้ย ขาฝากขาห้องพูดอยู่ทางบุญทุกคน ไกลแฮงเด้ เฮ้ย ไม่ ไป เดี๋ยวไปดูตรงที่ไปเท้าเสือกเขาก่อนนะคะ ว่าเขาจะอยู่ตรงไหนนะคะทุกคน นี่ทุกคน เสือกอยู่นี่ นี่เห็นว่าเส้นดำๆ ไปตามหาเขาอีก ดีถือว่าลงฮ่อง เฮ้ย นั่นเด้ เขาลงจอดอยู่ตรงนั้น อันนี้ทางลง ทางไหนทางลงวะ เดี๋ยวเด้อ แป๊บหนึ่งเด้อค่ะทุกคน อาทิตย์ลงทุลักทุเลนะ เห่าขาลาย นี่ ทุกคนเห็นเสือกบ่ พุ้น เขาอยู่พุ้นเหลือหน่อยเดียวเอง มันคือบ่สั่นน่ะ ลงน้ำแท้ๆ เอาเป่า ลูกเสือเพิ่นบอกว่าให้เดินไปทางนี้ แล้วพ่อยเบิ่ง นี่ มีป้ายลูกเสือพอ นี่ เห่าขาลายลงจอดแล้ว เฮ้ย บ่ขาดบ่ เบิ่งว่าปลอดภัยบ่ โอ้ย มาตามหาเห่าขาลายค่ะ ภารกิจตามหาเห่าขาลาย เนื้อก็ได้เสียขามหอยขามหองมา โอ้ย โอ้ มันเกี่ยวข้าวตินี่ ไม่ได้มันหมุนตีลังกาติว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 ลงเลยเหรอ ค่ะ เห่าขาลายของเราปลอดภัยดี เห็นบอกเขาลงแพเพนว่ามื้อวันนั้นน่ะ มันหักบ่นี่ เพนว่ามันโกบแฮงได้หยังมันหักเลย
ลมแฮงว่า
เป้าหายแล้วพ่อยถือเพราะว่าหนูสิ อันนี้ เนี่ย ประมาณนี้นะคะทุกคน ตามหาเห่าขาลายเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้กู้เพิ่นกลับบ้านแล้วค่อยไปจัดการเสือกนะคะว่าสิเฮ็ดแบบใด หรือว่าจะดึงลงไปพุ่นบ่ โอ้ มันมีตัวตำอยู่เนาะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะทุกคน โอ้ย ย่างมาหุ่นเมื่อย ฮอดโลหนึ่งบ่เข้ามานี่ เนาะ ประมาณ 1 โลทุกคนย่างมา แต่มันอยู่ทงอะเนาะ
คือบ่ซื้อเสือกโลมาใส่นี่
โอ้ย
ซื้อหยังมีเงิน
เออ ซื้อเสือกโลอีกอย่าง อ่ะ ไปแล้วค่ะทุกคน ภารกิจ
มีเงินเดี๋ยวเบาๆ
ภารกิจตามหาเห่าขาลาย
แต่เขามีเงินไปซื้อว่าบ่ว่า
เรียบร้อยแล้วนะคะ